แม่ว่าเบิ่งบักแตง
แม่ แม่บังบักแตงนี่หน่อยหน่อย
นี่
นี่
ว้าว เป็นหน่วยแล้วตัวนี้
แม่
มันติดดิน
ติดดิน
สิได้กินย้อนบ่ล่ะ
บัก
เดือนหน้า
ไว้ถ้ากินสุก
อืม
ตำใส่ใบบักทั่วนี่แซ่บอยู่เด้นี่สิดกบ่ล่ะเหรอคือเห็นหน่วยเดียว
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ต้นนี้ดิ ต้นนี้มีหน่วยแล้วบ่
บ่ฮู้
เออเดี๋ยวมันก็เท้าเครือออกมาเรื่อยแล้วลูก
บ่มีคน อืมอืมบ่มีคนหน่วย
อืม ไปหาพวกบักเขียบสุกไปกิน
เบิ่ง เบิ่งตัวนี้นะ
หน่วยห่อไว้
นี่ได้แม่ นี่นี่ตัวนี้หน่อย
กะสุกคาถุง
ไปนี่
บ่ได้ออกมา หาเบิ่งละลูกหาเบิ่งมีหน่วยตาตีบ่
นี่เขาเห็นหน่วยน่ะ
แดง
พี่พี่หน่วยหน่วยนี่แม่ห่อไว้นี่บ่มันสุกแล้วบ่นี่
ไหน
นี่
เหลืองเหรอเลยน่ะ
เหลืองแล้ว ตาตี เออบ่ทันสุกแห้งดอกเอ้า อีกหน่วยหนึ่ง รุ่นแรกนี่สิอันนี้พี่น้อง
มันเบา
เอ้า
เบา
ตัวนี้ สุกเด้นี่ รุ่นแรกสิหน่วยน้อยจ้ะรุ่นที่สองได้น้ำมาแล้ว งามดกดีอยู่
โหต้นต้นนี้เบา
แกะถุงออก
แกถุงออกวิ่ง ไปทั้งคุณ
อย่ามาทางนี้เด้อตกสวมเลยนี่แม่บ่ล้างเอาเลยนี่ พุ่นไปรัดแม่อยู่ทางพุ่น
อืม
โอ้ดกอยู่ต้นนี้ก็ได้
บักฮุงก็มี
แต่ว่าบ่ทันมีหน่วยสุก พุ่นไปเบิ่งต้นอยู่ข้างคลองพุ่นไป
น้องไก่ร้ายหลาย
ยุ่งบ่
แม่
หลายอีหลีละยุ่งในสวนเฮา
มาวิน
ตัวนี้กำลังเท้าเครือ
โอ้บักวินแกกินแล้ว
แม่
เฮ้อ
เบิ่งขาเปียกเลย
ขาวจั๊วะ อุ้ยตัวนี้เน่าทิมนี่สุกแล้วก็เน่าทิมเลยนี่แม่บ่ได้มาเก็บ ฮะเสียดายเด้ หาเบิ่งทีละหน่วยใดมันสุกหน่วยใดมันตาตี บ่ทันตีดอก <laughs> ได้กินแต่หนองบ่จักบาทนี่ ถ้ามันสุกพร้อมกันกินบ่ทนดอกอ้วนเอ้ย
ไป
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 ไปยามโตงต่อปะ
จำปง
โตงโตง
นี่ เราลูกปลูกไว้
อืมเอ้า เฮ็ดอีหยังนี่
เฮ็ด
หึ
เฮ็ด
โอ้เฮ็ดเบื่ออย่าไปจับลูก มันมันเกิดอีกแล้วบ่นี่มันแตกกันมานี่ โอ้
เมื่อวานเห็นดอกบางใหญ่เลยอยู่วัด
บ่
อืม
เอาเฟืองมาคุ้มสวนไว้
เขาเห็นก่อน
มันแห้งแล้วมันก็
ดอกไงดอกมาสมอีก
นี่นี่นี่อุ้ยฉันซ่อนบักฮวงฮอนแลนด์เฮา
อืม
ฮวงกินสุกจ้ะ
หูวินสุก
อืม ไป
กระดุม
บักฮุงพันเหลืองเฮาดำแนวเลยบ่อ้วน
บ่
ไปไปเบิ่งอันนั้น
ถ้าไม่ซื้อคนนี้ก็สิเห็นกระแตมากิน
ย่างไปทางไหน จังบ่หก ไปน้ำทางปะ
ทำไม่ฟัง
มันหกอย่าเหยียบเครือบักแตงเด้อลูก
โอ้วิ่งเห็นเลยเลย
โอ้นี่โอ้
นี่นี่ นี่
อืมอย่าไปพายมันมันสิเน่า เออสิหน่อยนึงเออ นี่เน่าไปแล้วก็มี <laughs> เออเออไปป้ามันไว้นี่ละ
แม่แม่นี่นี่
เทื่อได้กินบ่ได้กินก็แล้วไป
บ่ได้กินก็บ่ต้องกิน
เอา
อืม
นี่เผาไป
แม่บอกมองมันเบิดหญ้ามันหรอบ่
เบิดแล้วลูก
บ่
บัดนี้ก็กินบักเขียบตัว เมืองไทยเฮามีผลไม้กินตลอดปีเลย ช่วงนึงหานก็แม่นบักเงาะบักทุเรียน
บ่เรียก
บักม่วง
ม่วง
แต่ว่าบักพร้าวนี่เฮาได้กินเบิดปี <laughs> พร้าว
ผ่าน
น้ำหวานดีมีประโยชน์
เล่นดึงมา
มีบักขาม
บักขามแล้วก็
บักนัด เออ
บักผักบุ้งบักผักบุ้ง
ปื้อแต่แนวกิน
บักฮุง
เออ
บักข้าว ต้นหยังที่ไหน
ต้น
ต้นอีพุก
ที่พุกว่ะ
อืม
มันเกิด
อีพุก เออ มันเกิดเองมัน
อืม
มันเป็นในมันก็เกิดหลายอยู่ไปย่างไว้ไป
มันไม่ว่า
พยายามตรง
อันนี้ยาย
มาแรง
<laughs> น้ำมาคัก ท่วมแล้วเขาตัดไว้
เริ่มเพื่อนได้ไหมพี่อุ๊ยเนาะ
นกอีหยังลูกนกทุม
ตกใจ นก ก็ตกใจ
อีหยังบ่ละอ้วน ฮะ
วานบอกกล่าวอ่ะ
อืม
เพื่อนบอกกล่าวอ่ะ เห็นปะ
เห็นบ่ล่ะ
ใครตัวนี้
บ่มีหยัง
บ่มี
นั่นดิ
อืม
บ่ขอให้หน่อยเดียว
อืม
นั่นดิวะ
มันบ่เข้ามาไปน้ำมันไหลค่อยๆ ไปเมื่อ
เมื่อวานน้ำ
จบทริป
เมื่อวานน้ำแห้ง
<laughs> ทริปมายาม
หรือว่าอันนี้ก็เอานี่
ยามโต่ง น้ำไหลลงไปหน้าต่อจ้ะ